ไม่มีภาระความกดดันก็น้อย รู้ไหมคะทำไมเวลาเทรดบางคนใจนิ่ง บางคนใจร้อนเหมือนพอร์ตจะแตก คำตอบง่ายมากค่ะ บางคนมีภาระมีความกดดันอยู่หลังกราฟ แต่กับอีกบางคนไม่มีภาระเลยความกดดันก็เลยน้อย ไม่มีภาระ ไม่มีหนี้ ไม่มีลูกต้องเลี้ยง ไม่มีบ้านให้ผ่อน คุณจะเทรดยังไงก็ได้ ใจจะนิ่งกว่า เพราะคุณไม่มีอะไรไล่หลัง แต่คนที่มีภาระเชื่อดิ ทุกไม้คือความคาดหวัง เข้าไม้แล้วหวังรวยเลย หวังจะล้างหนี้ เทรดได้ 3 เท่าภายใน 1 วัน บางคนกดไม้แต่ละทีเหมือนลงทะเบียนลุ้นรถเบนซ์พอติดลบร้องไห้รำลึกถึงตอนที่บวกเข้าใจเลยค่ะ คนที่มีภาระต้องการเงิน แต่จำไว้นะคะ ตลาดมันไม่ได้แคร์ความจำเป็นของคุณ ตลาดมันจะตอบแทนเฉพาะคนที่เทรดเป็นเท่านั้น คุณจะมีภาระหรือไม่มีภาระอันนี้ไม่ใช่ข้ออ้าง แต่คุณจะต้องมีวินัยมากกว่าคนอื่น ต้องกลัวขาดทุนมากกว่าพลาดโอกาส เพราะคนที่มีภาระต้องเล่นให้รอดไม่ใช่เล่นให้รวยไวค่ะ ภาระหนักเท่ากับต้องวางแผนให้แม่น ใจไม่นิ่ง เท่ากับพอร์ตไม่รอด